สื่อออนไลน์เรียนรู้ได้นะครับ 24 ชั่วโมง ในวันนี้ขอเสนอข่าว เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดรัฐบาลเตรียมพิจารณาเยียวยาเพิ่ม 4 กลุ่มนะครับ เรามาดูว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะครับ สำหรับเช็คสถานะนะครับ เราไม่ทิ้งกันล่าสุดที่รัฐบาลได้เตรียมพิจารณานะครับ เร่งออกมาตราช่วยเหลือนะครับ เยียวยานะครับ เพิ่มประชาชน 4 กลุ่มนะครับ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยานะครับ ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนะครับ นอกระบบประกันสังคมนะครับ ที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากเชื้อโควิดนะครับ เชื้อไวรัสโควิด 2019 นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยต้องลงทะเบียนนะครับ ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ เท่านั้นนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็มีการปิดลงทะเบียนการรับสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะนะครับ แล้วก็ยกเลิกการลงทะเบียน แล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ ด้วยล่าสุดนะครับ ทางนะครับ Facebook Page นะครับ ไทยคู่ฟ้านะครับ ได้โพสต์ข้อความว่ารัฐบาลนะครับ เรื่องเร่งนะครับ พิจารณานะครับ ช่วยเหลือนะครับ คนไทยทุกกลุ่มนะครับ ฝ่าวิกฤตโควิด -19 โดยขณะนี้นะครับกำลังเร่งออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนนะครับ ให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม หลังจากได้ออกมาตรการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรมาแล้วนะครับ ประชาชนอีก 4 กลุ่มที่กำลังทำการพิจารณานะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับ 1 นะครับ ก็เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการนะครับ มีทั้งหมด 13 ล้านคนนะครับ ที่จะทำการนะครับ พิจารณาให้นะครับ ให้มีการได้รับสิทธิ์เยียวยานะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านคนนะครับ ก็เตรียมรับสิทธิ์ได้เหมือนกัน และกลุ่มที่3นะครับ กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ มี 1.7 ล้านคนนะครับ เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับ ได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่4นะครับ กลุ่มผู้ได้รับผลนะครับกระทบฉุกเฉินนะครับ 1 ล้านคนนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 กลุ่มนี้ครับที่จะได้รับสิทธิ์นะครับในการพิจารณาเยียวยาในรอบต่อไปนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในวันนี้นะครับ 19 พฤษภาคมนะครับ กระทรวงการคลังมีการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้นะครับจำนวน 5.9 แสนรายนะครับ รวมผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับ และได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจำนวนนะครับ 7 แสนรายนะครับ ส่วนสำหรับการตรวจสอบสถานะง่ายๆนะครับ ว่าท่านได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่นะครับ ตรวจสอบได้ทันทีนะครับ เพียงแค่ทำตาม 3 ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็จากนั้นเลือกตรวจสอบสถานะนะครับ ในแถบสีเทานะครับ แล้วก็ กรอกรายละเอียดนะครับ ตามที่หน้าจอปรากฏให้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะของท่านได้ว่าท่านอยู่ในสถานะอะไรนะครับ และท่านที่ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ ก็เตรียมรับเงินในวันพรุ่งนี้ในวัน 20 นะครับ วันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ เพราะว่าจะมีเงินเข้าในบัญชีของท่านอีกนะครับ ขอให้ทุกคนได้รับข่าวดีและได้รับโชคดีได้รับเงินเยียวยากันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ